สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ไต่แมงจีซอนอีกแล้วนี่
เอามันจีชอนมาชิม
อ่าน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 ่า บักบู้สิกินแล้วนั่น ต่อแมงจีซอน อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดก่อน
นั่นนั่นนั่น
นี่
เอ๊ะ
มาแล้วตัวที่ ตัวที่สามตัวที่สาม โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มวนมวนพี่น้องวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันยี่สิบหกพี่น้องต่อแมงจีซอนในหนาเฮือนนี่ มวนมวนเลยนี่อย่าออกไปก่อน เข้าไปลูกไปอยู่ทางแม่ผู้นี่แม่ใหญ่แม่ใหญ่พาลูกหลานเก็บแมงกะซอน
เก็บแมงที่กระซอนค่ะ
โดย
จีชอน
จะหน่อยมันมาพี่น้องมันกำลังเริ่มมา
ที่สอนถ้าก็ลืมมาค่ะ
กำลังเริ่มมาได้สี่โต มาอีกแล้วมาอีกแล้วนั่นนะแม่ใหญ่ เอาเอาเอา
แต่ลูกข่อยดีใจแฮงบ่นี่บ่
ห้าโตค่ะ
ก็ได้หาโตพี่น้อง
เอ๊ะน้อย
บ่ได้ไปหายาก ไต่เอาในหน้าห่านเอาเลย
แม่ไม่อยากไปไกลค่ะ
บ่ต้องไปยากไปหาไกล ห้องแซวๆอยู่แต่มันยังบ่กระขึ้นมานะแม่ใหญ่เนาะ
เออ
มันกำลังยังมุดขี้ดินอยู่
กำลังง่ายขึ้นมา
โดย
ดินกับดินแข็งค่ะ
เออดินแข็ง
เพื่อจะขึ้นมาได้ค่ะ
แม่น เผื่อมันสิขึ้นมาได้เนาะแม่ใหญ่เนาะ
แม่น
นะมึงก็มากับห้องอยู่ได
กูลงโกดผิดสู
ห้องแซวๆอยู่
โอ้ยมึงเที่ยวมึงกับมึงลูกกู
มาพี่ลูกมาพี่ มันก็ห้องอยู่แซวๆอยู่
เออ น่ะเนาะ
เออ
บอลได้หน่อย
ต่อแมงจีซอนพี่น้อง
อ้าว
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย ในใส่ นั่นแหละบอลเร่งเสียงอยู่ในใส่
แมงจีด้า
โอ้ย
แมง
เออมันคือห้องเซลๆอยู่เนาะแม่ใหญ่เนาะ คือบ่ขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวบาดนี้ดังคักเลยพี่น้อง ดังคักเลยป้าป้าขึ้นไปอยู่เทิง โอ้ย ดังคักแล้วดังคักแล้วแหมถ้าเบิ่งสัก
บรรดาลูกบรรดาผัวนั่นนะแม่กินข้าวอิ่มนะ บรรดาลูกบรรดาผัว
สบายมันก็แตกวุ่นๆมาแล้วบาดนี่
มึงโลกไม่ใช่เหรอ
จ้ะ มาได้ไม่ดังมาหาต้มเก็บโอ้ย
แต่พลาดที่ได้อยู่หา
แมงจีชอนแมงจีชอน
เอาตัว โอ้ยแปดโมงเก้าโมง
มันยังบ่ดึกปานใดเนาะ
มันจะน้ำ
มันอยากหนาวบ่ บ่
มันบินมาห่วย
ไม่กี่ต้นไม่กี่ต้น
แม่กูงามอะไรตู้บน
ไม่กี่ต้นไม่กี่
ยอมรับเลยว่าแม่กูงามขนาดเลย
เนาะแม่ใหญ่แม่ใหญ่งามงามพี่น้อง มาแล้วแม่โดยสบายดีเนาะ หลังกับแม่ใหญ่ มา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  เดี๋ยวมันมาจังเบิ่งพี่น้องมันยังบ่มาอยู่ตอนนี้เนาะ มาแล้วมาแล้วเอาแม่กัน
จะไปใช่แหละ
เพื่อนตกแฉบลงเลยนี่แหละ
เปิดเบิ่งเจ้าก็ได้
เอ้ย
คือว่าลงในนี่เนาะ
เออคือว่าแบบนั่นแหละ เขาอยากก็น่ะจริงชัว
ลงตุบโหลด
เออเดี๋ยวมันขึ้นมา
มันมุดดิน
เดี๋ยวมันออกมา นี่ มันมามันก็มาเป็นหมู่ได
มาเป็นคุกเนาะ
โดยมาเป็นคุ้มมาเป็นหมู่
อ่า
อย่าแล่นแล้วก็จะน้อยล้มนะเฮ้ย
อำเภอไหนบ้างอำเภอแก่แบบ
เพราะว่าอะไรเรื่องนะ
ขันมาเลยมาบาทเดียวหรือได
โคกมาเนาะ
โดยขันมามาก็เงียบ แม่นบ่เออเอามา
อักระฮุกโต เดี๋ยวพวก
ตายหกแล้ว
แม่นะก็เลยแม่บอก
นานานมาอีกแล้วขันมาเลยเป็นหมู่ผู้มึงแน่ลูกข่อยก็เลย โอ้โห
น้องจับเลย
เออมันโตจับเลย
เออ
ไม่บ่
เออมาโตเป็นเอื้อยพอบ่จับ ผู้ย่างป้านนักเลงโห
กล้าน้อง
<laughs> นี่นี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อย
บ่กล้าขอหยาดมันกัด
จับละเม ผู้ผู้เอาละแม่น้อย
ไม่ไม่
จับ
ไม่ไม่
คุบรถลูก
ไม่ไม่ไม่
น่ะแต่น้องยังคุบ เอาแม่กัน
อะไร
นานพูนพูน
ไปละห้ามก้อนก้อนนั่น
เอาแม่
นั่นนั่นนั่น
เราเอาวิเลย
คุบเออ ตามกันเด้อลูก
อันต่อมา
อยากได้โคมน้ำอายแล้วพัด น่าน่าน่าไอ้กันบินอยู่นะ
ไป
เออมันบินอยู่หาขยะ มาแล้วมันเข้ามา อ่านจากโต๊ะกัน ตัวหนึ่งเออมา เดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวมันขึ้นมา เห็นบ่ลูก นั่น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 ไม่การพี่ ใช่
เอาแล้ว
เอาเลยบ่ นั่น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 ไปเอา นี่
ตายกันเลย ตายกันเลย
บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ยบ่น่าเชื่อเนาะ ต่อในหน้าเฮือนเลย
บ่ได้เชื่อมใจบ่
โดยนานานามาอีกแล้ว เออ เด็กๆผู้มันสิหลายเนาะ
เนาะอากาศเย็น
โดยเอออากาศเย็นมันสงัก ตอนนี้มันยังรถยังแล่น มันยังมันห้องก็มืด นะ รถยังแล่นไปแล่นมาอยู่
ๆอ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเนี่ยเนาะ ต่อแมงซอนอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ ในหน้าบ้านเลย หากินง่ายๆ
ซอสพี่น้อง มื้อนะก็จะได้เก้าขีดนะเอาได้นี่
นั่งอยู่ใช่ไหมเอ้ย นั่งถามมันโลดนะ เด้ไอ้ลังได้แล้วไอ้ลังไอ้ลังเอาแล้วไอ้ลังเอาแล้ว
นั่นแหละ
เห็นบ่เห็นบ่
กินกับว่า
เออนั่นดี ได้แล้ว มาตัวใดบ่มีพลาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ย่านแต่บ่มาเนาะแม่ใหญ่
แม่น มันบ่มีเหิบ
โดย
ไปเลี้ยงน้อยตังมันน่ะบินมาก็ตก <laughs> ลงเออไปเหิบเลิกๆจอกยังบ่เห็น
เอออันอันพากันไปต่อได้ไหมใหญ่
แม่ไปต่อมื้อน่ะเด้
ต่อในหนองบ่
น้องพายพูนแค่หมวยข้อง
เออ บินมาเลยลงแต่
บินมาก็ตกเหิบ
เพิ่มมันก็เอามาได้เด้อเนาะ
พอแล้วเหิบเลิกๆของพายเขาดูดเท่านี้
<laughs> โดย เออมัน
เขาดูดน้ำออกไปแล้วมันบ่มีน้ำดอก
เออแล้วมันแตกเหิบเนาะ
มันแตกเหิบไปเลยมันละพูด จองลง
<laughs>
เดี๋ยวนั้นครับพอได้เก็บเอาก็ได้แต่พ่อถวยอยู่นะ
เออโดยอันนี้เนาะคันมันมาได้หมดอันนี้เนาะ
โอ้ยได้เบิดแล้ว นี่แต่บ่มา
คันมาก็มาเทอละสองละสามละสี่คันว่ามาก็เฮิงเติบ น่าสิมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันก็สิบินมาตำตู้ตำหยัง
เออ บินมาตำตู้เนาะกัน ผู้ผู้เออ พูนพี่น้อง กำลังได้อีกแล้วไปทางพุ่นบัดมาพี่มาทางพี่บัดไปพุ่น
ได้ก็ได้เนาะ
โดย มาโลดทางไหนก็มาแต่สไลด์มันมักมาแต่ทางไฟโซลาร์เซลล์นี่แหละ จังมันมาแต่ทางใด นี่น้อง น้องก็ได้ประมาณสาวโต ย่างแล้วไม่ใหญ่เอ้ยโอ้รายการเอาอีกแล้วพุ่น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 โอ้มูนี่การ ก็ไม่ลังลุย พุ่นพุ่นพุ่นพากันลุยสองคนนาน ได้มาคนละโตอีก เจ้าน้อยก็มาอีกนี่คันได้นะนี่ มันต้องมีหมูมันกำลังโยนขึ้นมาแต่ขี้ดิน
มันนอนอยู่ที่ดินบ่
โดยลูกมันหม่นขี้ดินนะมันอยู่ขี้ดินปุ่นเนาะ
ได้จักโตนั่น
ซาวโต
แม่นบ่
อืม
จะนับเบิ่งบ่
โบ กาเอา
พี่ชาย
นี่นี่การนี่ นี่บัดมากับมาเป็นหมูอยู่ นั่นนั่นไอ้ลังเออ มากับมาเป็นหมูอยู่ โอ้โอ้เอออ้าว เทอละห้าเทอละหกอยู่บัดมันมาก็ได้
มาเป็นสิบเนาะ
โดยนั่นนั่นนะนะไม่ง่ายนะทางหลังนะเมนพี่พี่พี่ลอยลอยมาเอาพี่ รายการเอา
ฮะคือหนักแต่ขึ้นตู้แท้นะ
เออ
เอ้า
เอา
ไม่ใช่แหละ
เอาพูน
Ever.
บินมาเรื่อยๆพี่น้องมาเรื่อยๆ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
ถ้ากันที่ปลายตู
เห็นบ่การ เอาเอาเอา
เรียกเฉพาะผัว
ไปใช้ละการ
เบิร์ดแล้วแม่เอ้ยลงมา
เนาะแม่ว่าจะมันเบิดตะกี้นะเมื่อน่ะของเครื่อง
อย่าไปหยอกมันลูก ไปหาแม่ไปหาแม่
เวลากับพระราชที่นี่มานะฮะเด้อ ปูบินมาแล้วนะ
ลอยมาแล้วลอยผู้ผู้
นี่เลยนะ
เอานี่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  เอาพูนทางหลังผู้การ ทางหลัง <laughs> ไหลเลย
แม่ปัดไปใส่อีเนาะ
อ้าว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  อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วอ้าว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาแม่เอาเยื่อง เออ มาก็เป็นหมู่เป็นหมู่ เริ่มมาแล้วแล้วเด็กเลย เริ่มเด็กมาก็เริ่มมา นั่นเด้มาอีกเลยเห็นบ่ โอ้ยปัดไปยังอะนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเนาะนั่นนั่นนะ เออเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เริ่มเด็กแล้ว
เด็กแล้วเด็กแล้ว
มันจากลอยน้ำเมื่อปู่
<laughs> แม่น คันอยากยังลูก
มาหลายแห่งก็มาหลาย
เออคนร้ายเห็นมาหลายแล้ว คนร้ายมากับมวนได้มากับมาหลาย
มาล้านอยากมา
ดู
เก้าโมงเลย เก้าโมง โมงสามทุ่ม
เออนี่แหละชีฮอดแล้วแหละอันนี้ก็ทุ่มครึ่ง
การหอสามโมง
อ้าวอ้าวเพลงก็ไป <laughs> อ้าวว่าสองตัวบ่ ตัวเดียวบ่ ผู้ผู้ตัวหนึ่งผู้ผู้บินลำลางไอ้การมาเลยนั่นนั่นนั่น เอาแม่เอาแม่การ
พี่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 
<laughs> ลดหุ่นลดหุ่นหมอการ
โอ้โหอยู่ลงนะ
นี่นี่การในตีตัวนะการ เห็นบ่ ได้บ่ข้างไอ้โน่นะนั่นไอ้โน่ในตีนตัวนะ ทางหลังทางหลัง เออ <laughs> หวานเจี๊ยบ มาแล้วมาแล้ว
จังสั้น
ได้หลายได้หลายเข้าหลายเข้าพี่น้องนี่ใกล้สิพ่อขัวน้อยแล้ว ห้องก็อิ่มผู้หนึ่ง คนประมาณสิบ ห้องก็อิ่มผู้หนึ่ง คันอยากให้อิ่มหมดสิบคนนี่สอดแจ้ง เออ เพราะว่าเลิกๆมาเสียงมันก็ส่งไปไกลเด้อยู่ไกลมันก็มาบัดนี้ โดยมันได้ยินเสียงมันก็มาเสียงมันส่ง อันนี้เสียงมันยังบ่ส่งบันได นานมาเลยสองผู้ทั้งไอ้โน่ก็ได้ไอ้ลังก็ได้ คันมาแล้วมันเป็นหมู่หรือใด มันบินมาพร้อมกันได้มันชวนกันมา <laughs> มันชวนกันมา มาเป็นหมู่คันมาคันบ่มาแล้วก็เงียบ คลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี